สวัสดีครับ ตอนนี้ มี YouTube มาสมทบเพิ่มนะครับ เป็นกัปตันนะครับ แล้วก็โกไลท์นะครับ
เอาคือว่าพาปังปอนมานำ
ฮะ ให้ให้ฟังหัว
เอาเราพอพงล่ะ
เราพงเรา
นี่นะครับ กัปตันดัมซิ่งนะครับ แล้วก็โกโก้ไลท์นะครับ
ปิดประตูครับปิดประตู
จะมาเกี่ยวข้าวช่วยกันนะวันนี้
อ้าวกัปตันมานะครับ เรามี YouTube มาสมทบแล้วนะครับผม
นี่ครับร่วมแรงแข่งขันนะครับ ตุ้มโฮม ฮักแพง หมูเฮาปันเดียวเกียวสุก
มาถึงกกอกแล้วนะผม
รถคันใหม่เอาไปจอดไว้ไหนอ่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับกัปตันน้ำซิ่งนะครับ
บ้าน
สวัสดีครับผม
โอ้ยลมอะไรหอบมาครับเนี่ย
อ่าลมความคิดถึงครับ
นี่
อ๋อข้าวกินยัง
เรียบร้อยนะครับ
เมื่อเช้าไปถามโกกไลอยู่ว่า เอ้าไม่ไปด้วยกันเหรอรอกัปตัน
ครับ
ก้าวรอกัปตัน
แล้วยังขาดเหลือใครอีกบ้างเนี่ย
ยัง
ใครยังไม่มา
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ยังตามกำลังตามมาเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่
วันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
ครับผม
ไอ้จ่าเอ็ม
กินข้าวหรือยัง
วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์อะไรดีวันนี้
นี่นี่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอดูครับรอดูพี่นาทีบอกมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เราจะเปิดตัวใครดี
บอกมี
อ่ามีนะมีนะวันนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผม
อืมแล้วขนาดว่า
กัปตันมีเสื้อแขนยาวไหมนี่ เกี่ยวข้าวนะ
เออเกี่ยวข้าวนะนี่ก้าวยังมีเลย
เออก้าวเตรียมพร้อม
ก้าวเตรียมพร้อมอืม
ถ้าไม่มีไปขอลุงเสือ
โอเค
ใช่
ไม่ยาก
ตูมตามก็เอามาจากลุงเสือ
นี่เอามาจากลุงเสือ
อ้าวของลุงเสือมาเลย
ใช่นี่ ไม่ได้ใช้รถเกี่ยวบ่
กินข้าวแล้วยังไม่กินข้าวไปกินข้าวเด้อ
ผมกินเรียบร้อยแล้ว
กินแล้วกัปตันกินแล้วแต่เอ็ม
เสียง
ไม่ได้ใช้รถเกี่ยว
แม่ผู้ใหญ่เสียงแม่ผู้ใหญ่
ใช้รถเกี่ยวไหมครับ
ดูเดี๋ยวดูพื้นที่กัน แต่ว่าเอาเตรียมเกี่ยวมาด้วยนะ
โอเคจัด
ไปเข้ามาเข้ามา
น่าจะให้ครับซองให้ น่าจะให้ใจ
เมื่อวานน่ะ สิบสี่ไร่ แต่ป้าออนแกเกี่ยวไปแล้วแหละ แต่วันนี้น่าจะไปที่นานาลุงพล แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนก่อน
ครับผม
รอดูก่อนรอดูก่อน กินข้าวกินข้าว
โอ้กินมาแล้ว
บ่ปั้นปั้นจังหน่อยปั้นจังหน่อย
ก้าวมาแล้วนะครับก้าวมาแล้วกัปตันก็มาแล้วครับผมยังขาดเหลือใคร
นี่นะครับ มาแล้วครับ มาแต่ไซอีกนะครับ มาแต่ไซอีก
ไงโอ๊ต
โอ้ยังไม่อิ่มเลย
โอ้ยอย่างนี้คือมัวแต่ทำคลิปนะครับ
ได้ครับ
แอดนี่ก็คือขอคลิปก่อนนะครับผมแอดคลิป
ทิ้งไว้อยู่บ้านครับน้องปอน
เดี๋ยวเขาพาไปลงนาเร็วนะครับ
อ๋อปอนอยู่บ้านเหรอ
ครับผมพอดีเป็นทางผ่านพอดีเลยให้เพื่อนไปเยี่ยม
อ๋ออ่า น้องอยู่บ้านไหน
อ่าลงมาไฟขมิ้นบ้านเดียวกันกับทนายสมเกียรติ
อ๋อเพื่อนน่ะ
เอาไปอันนี้เขาจีใหม่นะพี่
เรามาดูพี่โอ๊ตกินข้าวนะครับคลิปนี้
อร่อยมาก
อ่าตามตามสบายเลยพี่ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ได้เลยได้เลยครับ
ไหนละแก้วพี่โอ๊ตอ่ะ
ฝากช่องพี่โอ๊ตเชียงใหม่นะครับ
พี่โอ๊ต
นี่เหรอไม่มีนี่ไม่มีแก้วยังไม่มี
วิตามินวิตามิน
อะไร
น้ำโค้ก
ไม่ได้เขา test ให้ว่ามันสุกหรือยัง อ่า
ไม่รู้ แล้วเปลี่ยนน้ำแข็งใหม่ก็ได้ที่ออก
กินข้าวอิ่มแล้วก็กำลังเมามันอยู่
ทานเลยพี่ทานเลยเดี๋ยวแอบถ่ายขออนุญาตแอบถ่าย ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ให้พี่โอ๊ตทานข้าวอ้าว
มากกินปลา
เขาหาเสียงเขาหาเสียง
หาเสียงหาเสียงมามานิดนึงมานิดนึง
เทเลยครับ
ก็ยังชั่ว
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
มาไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อันคุ้มห้องพวกที่ท่านได้เกี่ยวมาเอาลูก
กินเยอะๆนะโอ๊ต
เอาครบสิ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาแมงมัน
อ้าม
โฆษณาต้องเข้านะครับคลิปนี้
อ้าว
โฆษณาไม่เข้า
โฆษณาต้องเข้าโฆษณาต้องเข้า
โฆษณาต้องเข้า
เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย
รอเขาก่อนนั้นยังไงลูก
อัปเดต
เดี๋ยวถามพี่ทีดูก่อนครับ
เอฟซีบอกว่าให้จ่าเอ็มไปเลยเดี๋ยวไม่จ่ายว่า
ครับทีมงานเราก็จะออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คความพร้อมนะครับหลังรถ
เอาอย่าลืมเอาเกี่ยวไปเด้อเกี่ยวอย่ากลับมาเอาอีกนะเกี่ยว
อ่านะครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
นี่นะครับ แล้วเราจะไปจุดเมื่อวานนะครับจุดที่เราเกี่ยวเมื่อวาน
ไปเกี่ยวข้าว
อ๋อลุงจิมเฟี้ยวมากนะครับ
นั่งนั่งนั่นเดี๋ยวหน้าเสียโฉม
พร้อมยังครับ เหลือใครอีกไหม ไป
ใช้เน็ตไวไฟใช้เน็ตไวไฟเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวเอง
เมื่อวานนี้เราลงเราลงสี่โมงเย็น นี้เราลง
มาลูกมา รถจะอิ่มคักหลายแท้ จะปิดก้อนลูก
ต้องให้แม่ผู้ใหญ่เลื่อนหน้าหน่อย
เป็นยัง
แยกเรื่องหลัง
โอ้นุ่มมากไป ที่สวนของที่ อ๋อที่สวนของที่สูงของแม่ออฟมีเทวดาคุ้มครองอยู่ทำให้ถูก เอ่อ ทำให้ถูกมีหวังรวย หลายร้อยล้านท่านเข้มแข็งอยู่ อ๋อน้ำของแม่ออฟใครจะไปทำ ไม่ดีคนนั้นจะอยู่ไม่ได้ ขอบคุณนะคะแม่หมอขอบคุณมากเลยสักวันเราคงได้เจอกันนะคะแม่หมอพะเยาค่ะขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้แย่ง อ๋อตอนนี้แย่งสัญญาณมือถือกันอยู่หมุนติ้วๆเลยบอกคะ ค่าถ้าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงนะคะ ถ้าคุณแม่ถึง
โอเคใช้ได้ละ
วันนี้ไปเกี่ยว ข้าวใครจะแม่ออฟต้องรวมใจกัน
ไม่เห็นแอดอ๋อมีแอดไลน์มาเลย
อย่างนี้ใครทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ลุงอ๋ออาจจะไปทำธุระนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีธุระเนาะ
คน ต้องใส่ใจต้อง
ถ้าอ่าวันที่เกี่ยวไม่เสร็จก็อาจจะมีมานะคะเพราะว่าเมื่อวานพี่กัปตันก็ไม่ได้มา
ส่งงานไปกับใจสู้ๆของมันนะจ๊ะค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่กัปตันกับอ่าน้องก้าวก็มาแล้ว
วันนี้จะเอ็มถ้าถ้ากลับแล้วกลับบ้านเลยบ่ลูก
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดนะคะ
เลย เลยกลับเลยครับ
จะเอ็มก็มาเสาร์อาทิตย์นะคะ มาตลอดเลยมาให้กำลังใจลุงขอบคุณนะคะจ่าเอ็ม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ออฟมากนะครับฝากช่องแม่ออฟด้วยนะครับอันนี้ถ่ายคลิป
ค่ะ ค่ะเวลา เวลาจ่าเอ็มมาก็แกก็ไลน์โทรพ่อผู้ใหญ่ทุกครั้งเลยนะคะน่ารักสุดๆเลย
ครับ ครับ แจ้ง
แจ้งทุกครั้งค่ะที่เข้าบ้านกกอกนะคะจ่าเอ็มน่ารักสุดๆเลยนะคะ
แจ้งเข้าพื้นที่ครับ
ไม่เคยเลยค่ะที่มาวันไหนไม่เคยเลย แกก็รายงานทางไลน์นะคะพ่อผู้ใหญ่ก็รับรู้ทุกครั้งที่จ่าเอ็มเข้ากกอกนะคะ
ครับผม
ป้าไม่ได้มาค่ะ ไปเกี่ยวข้าวค่ะ คุณพินค่อยบอกเจ้าแล้ว อ๋อ
อ่ะหมุนลงไป
ป้านาชัยบอกว่าแม่ออฟติดใจน้องใบบุญแล้วมาทุกวันเลย <laughs> ได้ช่วยลุงวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ นานๆทีเราก็ไม่ได้เกี่ยวทุกวันหรอกค่ะ แล้วก็ช่วยกันไปนะคะ
ปีละครั้งนะครับ
จะปีละครั้งเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวทุกวันค่ะ
ครับ
ถ้าวันไหนไอ้นี่เราก็พอช่วยเหลือกันได้ เราก็ช่วยกันไปก่อนค่ะ อ้าวหุ่นเราได้น้องแพม
หมุนหมุนติ้วๆเลย
โอ้ย คือบ่มีเน็ตแท้อึดแท้บัดนี้
โอ้ยใจขาดแล้วเนาะ
<laughs> ใจขาดแล้วอันนี้ละเน็ตก็ซื้อแพงดีดอกเนาะน้องแพมเนาะ
เน็ตเน็ตจะระเดือดปัดซึ่งเขาได้เธอเลยเธอแล้วก็ชอบ
หมุนหมุนค่ะ คิดถึง โอ้ คิดถึงน้องๆจะมาให้กำลังใจกดให้แล้วจะรัก
ดันดันหนึ่งพันห้าร้อยไลค์นะคะเอฟ
น้องๆจ้าขอบคุณนะคะพี่บังออนวราพร
ซี ขายอีกสิบไลค์นะคะก็ถึงหนึ่งพันห้าร้อยไลค์แล้ว